สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยเปิดด้วยบรรยากาศที่แมวกำลังจะนอนกรงอันนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นอากาศหนาวมากค่ะวันนี้พากันยืนบิดขี้เกียจกันแล้วแต่ละตัวนี่แค่เปิดกรงส่องดูเฉยๆว่าเป็นแบบใดมันคือมาอึกกระทึกกันแท้เนาะสภาพเจ้าเสี่ยวไปก็คือยังงัวเงียอยู่เลยก็เลยขอพิงอ้ายหน่อยนะแล้วดูอ้าย <laughs> เขาก็อยากนอนอ้ายให้เขาพิงหน่อยก็ไม่ได้รู้น่าจะจะไปยุ่งยี่เบิดแล้วพี่สาวของเรานี่ช่างใจดีจริงๆเนาะทำความสะอาดให้น้องด้วยและเออผู้ที่กระโดดลงมาเพื่อหวังอยากออกจากกรงนี่มันยามค่ำคืนแล้วถึงเวลาที่เธอต้องนอนกรงที่บ้านมีสองชั้นก็จริงแต่แมวชอบนอนเบียดกันในชั้นเดียวเมื่อกี้อยู่กันสามตัวยังแน่นเลยแล้วคิดดูเข้าไปอยู่กันสี่ตัวจะแน่นขนาดไหนก็อาจจะเป็นเพราะอากาศหนาวหรือเปล่าแต่พามาที่เช้าวันต่อมาน้ำดีๆมีไม่กินอยากจะกินผ่านกรอกทุกครั้งที่เขาปีนขึ้นไปเขามั่นใจว่าเขาไม่ตกแน่นอนและแมวสองตัวนี้คือบัวรวมชะตากรรมในข้าวมื้อนี้นางกินข้าวสรู้สึกเกรงใจยังไงก็ไม่รู้เลยจะไม่แบ่งให้ก็ไม่ได้ไงเพราะมีปลาอยู่ในวงข้าวจากนั้นก็มานั่งตากแดดรับบรรยากาศดีๆโอ้รังสี ยู วี อี วี ตา อี วี ซี โอ้ยพอหนุ่มน้อยแอบเขาบ้างเข้าอีกแล้วและนี่ก็คือจะเข้าเป็นเป็นตัวที่สองแม่แต่ส้มนี่มันซ่าแสนซื้อเอ้ยมันซ่าแสนสนส่วนสาวๆของเราก็เล่นอยู่ตรงขี้ดินเนาะมุดเข้านู้นมุดเข้านี้มุดไปเรื่อยเหมือนมีพลังงานบางอย่างกำลังจ้องพอค่อยๆหั่นไปแม่เจ้าเสียวเอออ่ะข้างล่างไปลงมาจากเต็นท์ลุงแล้วเนาะตัวต่อมาเฮ้ยฟูจะมาเมื่อไหร่นี่ไงล่าสุดก็คือออกมากันหมดแล้วค่ะรู้สึกสบายใจเนาะที่ลุงมาเห็นชอบจังเลยนะฟูไม่ค่อยเลือกเลยเวลาจะนั่งจะนอนตรงไหนงงเหมือนกันนั่งที่ตัวแต่ขี้ดินเต็มหูเรานั่งยังไงเนี่ยเอาไอ้เรายังไม่ออกมาอีกเหรอเขาไปเลื่อนนะระวังไก่จิกหัวเอาเรานี่เป็นผู้น่าเกรงขามเนาะแม่เขารับเล็บอยู่ดีก็ไปจวดเข้าผักสะบงตรงนี้ก็คือหายหมดแล้วเหลือแต่กิ่งก้านก็เลยหยิบไปพัดพิงที่ตัวแมวสักหน่อยขอวางหน่อยนะอยู่นิ่งๆอย่านิ่งเอ้ยให้นิ่งจะมาโต้นคักแทนเนาะดากเป็นดากสะโพกเป็นสะโพกจะมาแอนแท้คือกิจกรรมวันนี้เหมือนจะไม่มีอะไรแต่เชื่อไหมมีเลือดตกยางออกที่สำคัญกระเด็นด้วยค่ะโดนหน้าฉันนี่เลี้ยงแมวมาจะซ่องสามสี่ปีเพิ่งเกิดเรื่องนี้โอ้ยเออนี่เขากะวิ่งทะลุล้างจะไปเลยหรือไงเนาะพอนุ่มตายี่ของเราวันนี้คิมินมอติดเท้าหน้าเราได้อย่างไรอย่าว่าแต่แมวเลยค่ะอ่ะมือฉันกระติดเฮ้ยเดี๋ยวนะพวกเราไปซุกตรงไหนมาวะเนี่ยเห็นกระโปรงมะพร้าวอยู่ข้างหลังก็ว่าจะทำเป็นหมวกให้ว้าวใส่แป๊บเดียวนี่คือหล่อเลยไปนี่ทำไมอ่ะเดี๋ยวถือไว้ก่อนหาตัวที่ใส่ก่อนจะตัวไหนดีเนาะตัวนี้หรือตัวนี้เอ๊ะเดี๋ยวเขาจอบอะไรเนี่ยฮะมองดูดีๆอ๋อเขาจอบเล็งอาอยู่อาเห็นแล้วแหละอาเขาไม่อยู่หรอกเพราะว่าโอ้ยเจ็บไม่เอาไม่อยากเล่นกับแม่ฟูก็เล็งไปอยู่แต่ฉันก็เล็งฟูอยู่เหมือนกันขอใส่ให้หน่อยนะมับเข้าหัวไปหนึ่งทีเฮ้ยมันไม่เหมาะเอ้ยด้านนี้ดีไหมด้านนี้ก็ไม่ได้ฮะด้านนี้เอาด้านนี้เอาด้านนี้ดีกว่านะเออฟูแมววิ่งหนีไปอยู่ตรงนู้นแล้วและกิจกรรมก็จะได้เกิดขึ้นตรงนั้นนะบัดเดี่ยวหนาวเราก็ยืนชิดจะจะสิ่งกับท่อนมะม่วงแล้วไปเอ้ยลีกทางให้เขาพูดนี้หน่อยเขาว่างนะเขาว่างว่าจะปีนขึ้นแล้วอ้าวไอ้ตัวนี้คือมากระโจนใส่เขาอย่างเดียวเลยนี่โดนทุกดอกแล้วบอกพี่น้องที่รักไอ้ก็ขนาดนี้ไม่ต้องกลัวตกหรอกสีนะต้องกลัวก็คือไอ้ตัวนี้ที่กระโจนเข้ามาแต่ไหนก็ไม่รู้อ่ะระวังนะจะโดนเขาไปก็จะมองแต่เขาตีกันไม่คิดจะช่วยเขาเลยล่ออ้าวก็ช่วยจับไม้ให้อยู่เนาะเออดีใจจังแหมนี่แม่เขาเคยคิดจะห้ามลูกเขาบ้างปะเนี่ยไปลาไปกับความสุลมุนอีลุนตุงหนังฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายพรุ่งนี้มาเจอเลือดสาดแน่นอน